สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอรายชื่อผู้โชคดีที่มีดวงถูกหวยเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ในงวดที่แล้ว ก็คือในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมปี ห้าเก้า ในกิจกรรมร่วมสนุกวัดดวง เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนมีดวงถูกหวยกันบ้างนะครับ นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ หวยออก โอ้โห ทั้งเบิ้ลบนทั้งเบิ้ลล่างเลยนะครับ ข้างบนออก ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ เจอเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างนี่ เราแยกกันหมดเลย อ่า โอ้ คนที่หนึ่งไม่ ไม่ ไม่ถูก คนที่สองเด่นหนึ่งไม่ถูก นะครับ คนที่สามเด่นแปดไม่ใช่ ดูซิงวดนี้ใครจะโชคดีกันบ้าง ตรงนี้ก็ไม่ใช่ เพราะว่าเลขมันเบิ้ล มันออกเบิ้ล ถูกยาก อันนี้ไม่ใช่ โอ้ย ย้อนกัน อันนี้ไม่ใช่ ไม่ถูก ไม่ถูก ดูแลดูที่ โอ้โห ยังไม่มีใครถูกเลย <laughs> คนนี้ก็ไม่ถูก เด่นสอง นี่เด่นหก ไม่ใช่ เด่นเจ็ด เด่นห้า ไม่ใช่ อ้าว เด่นก็ทำไม เด่นห้า ไม่ใช่ นะ นี่ไหนกัน ใครเป็นผู้โชคดีเนาะ วันนี้อ่า มาแล้ว คนที่หนึ่งนะครับ ดวงเฮงจริงๆนะครับ คุณสังเวียนลักษกุลนะครับ ให้เลขเด่นบนคือสี่นะครับ นี่ครับ พอเราเอาเลขเด่นบนตัวเดียวนะครับ พอเอาไปทำคิดแบบเป็นเลขสามตัวบนนะครับ ก็จะได้เลขทั้งหมดห้าสิบห้าชุดนะครับ แบบไม่ปักหลัก หรือที่เราเรียกว่า เอ่อ เรียกว่าโต๊ะนะครับ อยู่ในห้าสิบห้าชุดนี้นะครับ นี่ครับ พอได้เล่นเด่นตัวเดียวเอามาทำได้สิบห้า ห้าสิบห้าชุดนะครับ นี่ครับ เข้าตัวแรกเลยนะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สี่เลยนะครับ นะครับ คือแนวทางนี้ก็แค่เพื่อนๆเอาเลขเด่นตัวเดียวมานะครับ นี่คนนี้ก็ถูกครับ คุณชิดชัยนะครับ เด่นตัวเดียวสี่นะครับ นะครับ พอได้เลขสี่มาปุ๊บ แล้วก็เอาเลขสี่ไปทำเป็นสามตัวบน แบบไม่ปักหลักคือโต๊ะนะครับ ก็จะได้นะครับ ได้ห้าสิบห้าชุดนี้นะครับ พอห้าสิบห้าชุดเสร็จปุ๊บ ในห้าสิบห้าชุดเนี่ย มีตัวหนึ่งครับถูกครับ พอเด่นสี่ตัวแรกออกเลยครับ ศูนย์สี่ ตามแนวทางนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆต้องมีสูตรดับดีๆนะครับ มาช่วยช่วยกันดับนะครับ แล้วเลขสามตัวบนนี้ จะจะถูกง่ายขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็อ่า อะไร หมดแล้ว <laughs> วันนี้ถูกกันแค่สองคน ดวงดีจริงๆสองคนนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมวัดดวงในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี ห้าเก้า นะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ ถ้าใครสนใจแนวทางนี้ ให้เพื่อนๆลงเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ที่เพื่อนๆชื่นชอบ หรือเลขจากสูตรอาจารย์ท่านอื่นๆไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นเลขชุดสามตัวบนแบบไม่ปักหลักไว้ให้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ถูกหวยสามตัวบนรวยกันทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ